สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมท่านผู้มีเกียรติสุภูสุคนครับผม บุญผลา เมื่อสักครู่ ได้ถวายน้ำ กับพี่เนนสายเขมรแล้วเนาะครับผม บัดนี้อาจารย์มาทั้งนี้วสันครับผม อยู่ด้านทั้งนี้ผมก็เลยพาพี่น้อง ครับติดตาม พระธุดงค์สายเขมรครับผม นี่แหละครับบริเวณที่อยู่ ก็จะประมาณนี้ครับผมมีตั้งแต่พระลานหินโขดหินครับ ถ้ำลำไยครับสถานที่แห่งนี้ครับผมมีถ้ำอยู่ด้านในพุ่นครับ ถ้ำก็เป็นซอกหินแม่พี่ไอพี่น้อง ซอกหินที่เป็น เป็นหินแยกออกจากกันนะแม่ครับผม แล้วก็ ถ้ำนี่ก็จะมีหินอยู่ด้านบนเป็นซอกเข้าไปนะพี่น้อง ครับ อาจารย์ว่าค้างคาวกำลังมาอาศัยอยู่ว่าสัน ทางด้านขวามือนี่ก็ทาง ทางลงมาอีกด้านหนึ่งครับผมจาก ทางรถเข้ามาแล้วก็ทางศาลาเนาะพี่น้องครับมาทางนี้ครับ ศาลาที่อยู่หน้าถนนครับกำลัง ก่อสร้าง ครับ พระธุดงค์สายเขมรก็ว่าจะเฮ็ดจักสามสิบ ต้นครับ เพื่อจะมุงหลังคาให้ องค์พระประธานสามองค์ที่อยู่ด้านหน้าครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ ผมมาคำแน่มือนี่ครับผม ครับผม ไปหักให้กำลังใจคนหายอยู่ อันเพิ่นหาป่าไหม เพิ่นหาป่าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อคืนนี่หาเห็นแล้วละครับผม นี่ละทางอัน ฝายน้ำล้นที่ทางพันมานี่แหละครับผม ครับเห็นแล้ว ครับผม
ว่าน้ำใต้หลังได้โยมใส่
ครับ ครับผมก็เอาน้ำมาสองบอกถวายพี่เน่นแล้วล่ะพี่เน่นกะโอ้ให้พรเป็นแล้วเว้ย เก่งแล้วเว้ยพี่เน่น ครับ
มาสองชุดสามชุด
ครับผม ไอ แมนแมนผมเห็นอยู่รถแล่นสวนกันอยู่ครับผม ครับผมเห็นอยู่ครับผม
ตัวน้ำต้องไปใส่ของน้ำอยู่นะ
ของพระอาจารย์นี่คือเป็นเสาไม้ครับผม
มันจะเศร้าไหมแล้ววิเสาปูนเฮ็ดไหนเฮ็ดแล้วจะได้ปูน
เสานี่เป็นเสา หลัก
พัดตลอด
เอื้อนลักหยังเหรอครับนี่ลัก
โอ้ยจักมากก็ยินจังซี่
ครับ
ว่างไปเบิดนั่นละ
เป็นมุ้งหลังคาให้อย่างดี บ่แม่นลักเมืองลักเจ้าที่ ภพภูมิเนาะ
รักอะไรกับพี่แกหน้าเบิ่งเอา
ครับผม ลักเจ้าภูมิเจ้าที่ ครับถ้าเป็นลักสมัยใหม่อยู่พี่น้องครับผมท่าสี ครับซีเมนเสาปูน ที่เป็นปูนครับผมแต่ว่าถ้าลักษณะการตกแต่งนี่ให้เป็นไม้จังซี่นะครับผม อยู่ดินแดนถ้ำลำไยครับผม นี่แหละครับ ถ้ำก็จะเป็นซอก เป็นโพรงครับ ดินแดนพญานาคราชคือกันครับดินแดนนี้ครับเห็นเสียนพญานาคอยู่ครับผม วันที่ยี่สิบแปดบ่ พระอาจารย์จังสิปล่อย
เออยี่แปด
ครับ
เพิ่นมาหลายช่องอยู่มันก็บอกวันที่ยี่แปดเลย
ยี่สิบแปดจังเอาพร้อมกันเด้อติ
อ่ายี่แปดไผมากก็มาบ่มากก็จำเป็นล่ะซั่นเนาะ
ครับผม
อืมบอกวันที่ยี่แปดทุกช่องเลย ช่องใดมาก็ได้ล่ะช่องใดบ่มาก็บ่ได้ล่ะเอาก็บ่เป็นแค่แนวทาง
นี่แหละครับผม นี่แหละพระอาจารย์กราบนมัสการครับ
อ่ะ เออเอาสาธุ
ครับผม
บ่ บ่ได้บ่ได้วิเศษวิโสเด้อ เอฟ ซี ทั้งช่องบุญผลาเออาจารย์เอ้ยอาจารย์เอาไปยามใด ย่านเอฟ
ครับผม
ซี จับสลากกินแบ่งบ่ทัน
ครับผม
แม่งดอก หาแป๊บนึงดังแห้งบ่ผู้ใดได้บ่หาแป๊บนึงดังแห้งอยู่บ่ มันแห้งโพดมันไป
ครับ
ดังแห้งโพด
ครับ
มันปล่อยไปแบบมือนี่กับมัน บ่ได้กันดอก
ครับ
ยี่แปด
วันที่ยี่สิบแปดเอาความกันเนาะ
อ่ะยี่แปดพร้อมกัน
ครับ
ช่องไหนมาก็ได้กับที่ไล่ช่องอยู่ดอกกันมาวันที่ยี่แปด
ครับผม ครับผม
มากับไป
ผู้เดียวครับผมผมผู้เดียวเอาผมเอาน้ำมาสองบล็อก
โอ้บินเดียวเลย
ก็เลยบ่ได้แวะฮอดพ่อหมอทำ
เออ เออเออเออ
กับมันหนักเนาะ
มันหนักมันหนัก
เทิง น้ำสองบล็อกกับเทิงบืนขึ้นผู้แน่
อ่า อืมอืม
ก็เลยเอาพ่อหมอทำออกไปหันสะก่อนว่าสนอก
เพิ่นมาเพิ่นนึงก็เอานั่นแหละเพิ่นมาก็ <coughs> เพิ่นมาก็เอาอันละน้ำตาเทียนเฮาคือเอาอันละน้ำตาเทียนตัวที่ให้ไปนั่นละ
ครับสามศูนย์หนึ่งห้า
แม่นสามศูนย์หนึ่งห้าละ
ครับผม ครับผม
ได้ยินก็ไปหมุนเอาโลด
ครับผมสามศูนย์หนึ่งห้า
อยู่ในละ ตัวที่ปล่อยก็อยู่ในหั่นละ
ครับผม
อ่าอยู่ในสามศูนย์หนึ่งห้านั่นน่ะ
ครับ
อืมก็ที่มีเพิ่มแน่บ่ บ่มีหางเดียวเด้แล้วเม็ดหนึ่งบ่มี
ครับ
มีแต่ที่เพิ่มให้ <laughs> นี่ได้เพิ่มให้
โอ้มือจะปล่อยวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็อยู่ในสามศูนย์หนึ่งห้านี่แหละ
อยู่ในนั้นละ แมนอยู่ในสามศูนย์หนึ่งห้า
ครับผม
เอออยู่ในนั่นแหละ เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งซะก่อน
ครับผม
เอฟ ซี คันท่านได้เบิ่งแล้วก็พากันพิจารณาเบิ่ง
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาอยู่ในนั่นล่ะอาจารย์ก็ที่เพิ่มไปจักตัวสองตัวไปนั่นนะ อืมวัดค่ากันสดเนาะ คันอาจารย์ไปหมุนในกองสลากกันเตี้ยโอ้ย เอาเด้อ เอฟ ซี เฮานำโลดเนี่ยอาจารย์สิบอกโลดเนี่ยสามตัวสองตัว <laughs> อาจารย์สิบอกโลดเนี่ย
ตามประวัติที่ผ่านมาเว้าสู่ฟังเนี่ยอาจารย์คือได้ยินข่าวว่าแม่นแต่
อ่ะว่า ฮะ
เว้าสู่ฟังเนี่ยอันงวดที่ผ่านๆที่ประทับใจหรือว่าล่องประทับใจ
ถือสุงวด ทุกงวดทุกงวด
ครับโอ้สาธุอาจารย์
ให้ท่านทว่าไล่ไปนี่เนาะ
ครับ
อ่าแม่นพิษแม่นถือเขาก็มันเป็นของเล่นเป็นเรื่องธรรมดางวดนี้เป็นงวดที่สามสิบหกหรือสามสิบเจ็ด
ครับ ครับ
งวดนี้ อืมแต่ขั้นรุดกันกันรุดคือจังแต้มเดี๋ยวคือจัง ขั้นสมมุติว่า ขั้นอาจารย์ให้ไปจังสิเนาะอาจารย์ให้สิบห้า
ครับ
เพิ่นบอกสิบหกเนี่ยมันสิรุดอยู่แต้มหนึ่ง
ครับ
อ่า ขั้นเลขตัวเดียวหันขั้นอยากได้แท้หัน บ่ต้องไปคิดยากเลยแค่เจ้าดังไปโลดตัวใดดังมากของเฮาจับเอาตัวเดียวรูดเลยบัดนี้
ครับ
อืม ตัวเดียวก็แม่น
งวดที่สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
เนี่ย ประมาณนั้น อ่าเอาไปสามเจ็ดซะงวดที่สามสิบเจ็ดงวดที่สามสิบเจ็ดกับงวดที่สามสิบแปดเอาไว้ก่อน
ครับ
เอฟ ซี ฟังเอาเด้อ
ครับ
อ่าพิจารณาเบิ่งเอากัน
ครับโอ้แสดงว่าถูกต้อนเนื่องคักอยู่ด้วยเนาะครับ
ตึกเงามาเลย
ครับผม
เงามาละ
ผมก็เป็น
เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่ง
ผมก็ฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์แล้วครับผม
เออเอาสาธุ
มือนั้นก็
<laughs>
ลงถ้ำกันยัดถ้ำกัน
เอออ่า
กะกะเขาแล้วพี่น้องเขาน้อยนึง
เออ เออบุญผละคนเป็นลูกศิษย์
ครับกะสีบ่ท่านคักปานใดก็บ่อยากว่าเต็มร้อยเนาะ
อ่า แค่บ่ในเต็มร้อย
ครับผม
อ่ามันได้เป็นภาพพจน์ที่มันดีเฮาก็บอก
กะสิยัดอีก ครับ
เอฟ ซี เฮาไป
ครับผม
อ่ายัดแล้วมันเป็นจังได
ครับ
ยัดแล้วมันเป็นจังไดมันเป็นตาย้านบ่บ่เฮ็ดจังไดก็ว่าไป
ครับผมว่าเป็นตัวอย่าง
เห็นตัวหยังบ่เห็นตัวเลขบ่เห็นตัวหนังสือบ่ก็ว่าไป
เห็น เห็นเห็นตัวอักขระผมก็เว้าไปตามตัวอักขระที่ขึ้นลอยมานั่นแหละ
เออ อ่า นั่นน่ะ
ครับ
เฮาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ครับขึ้นสะผมก็ว่าสะขึ้นโสผมก็ว่าโส
อืม อืม อืม
ครับผม
ของเฮามันก็ไปได้หลายอย่างคือหนึ่งอาจารย์เปิดดวงเปิดตาให้มันก็ค่อยเห็น
ขึ้น ครับ
ถ้าผู้ลังองค์ถ้าลังน้ำก็สายเดียวกันอยู่บางเที่ยบ่เปิดเนตรให้ลูกศิษย์ก็มี
ครับ
บ่เปิดเนตรเด้ซุมเจ้าญาติบ่เปิดนี่มาลงต้องแต่งไว้ซิเนี่ย
ครับ
ปองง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 งงงงมไปดิของเฮานี่มันโซโซตังตังนะมาอะอุคิอิกุงกึ่งกังกังโจะโจะจึงจึงดังบุงใบอย่างหาเตยังกุงจังสามตัวสี่ตัวก็ว่าไปห้าตัวก็ว่าไป
ครับ
เฮากับเฮากันอีไปจังซี่
ครับ
อืม <coughs> ดีบ่ดีมันก็คอยพิจารณาเอา
ครับผม
อาจารย์นี่น้อยนักน้อยนะอาจารย์สิรับลูกศิษย์อาจารย์สิบ่รับอาจารย์สายเขมรเรียนมายี่สิบกว่าปีนี่อาจารย์สายเขมรบ่เคยรับลูกศิษย์
ครับผม
<laughs> อาจารย์
แสดงว่าเป็นบุญผมเนาะ
อ่ารับลูกศิษย์นี่เรียนตัวนี้นี่ มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
ครับผม
คนครับ
ครับผม
อ่าบุญผลาพารวย
ครับหกคนครับผมอ่าคาถาตัวนั้น ผมได้ยินพระอาจารย์โอ้เป็นคาถาที่ดี แต่ว่าก็ต้องจดไปท่องจังสิได้
ตัวใดหือ
ครับไอ้ไอ้นี่แหละอัน
พุทธัง
กุกไก่นี่แหละ
โอ้คาถา
ไก่ป่านี่ไก่นี่
คาถาไก่เถื่อน
ครับก็คาถาไก่เถื่อน
อ่าพญาไก่เถื่อน
พระพญาไก่เถื่อน
อ่า
คาถานี่ม่วนพร้อมครับผมผมผมฟังนี่ประทับใจเลย
เฮาสังเกตเบิ่งว่าคันใดคาถาตัวนี้นี่ก็ตัวหนึงมันคือกุกุกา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 นี่เป็นหัวใจคาถาของนกทุกตัว
ครับ
ตาลิกาลิ้นทองกาลเวกคาถาพวกสัตว์มีปีก
ครับ
อืมกุ๊กกุ๊กกากากิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกากากุ๊กกุ๊กกิ้งกุ้งกากังกุ้งกุ้งกะมันสิมาเลยเด้
ครับ
สิมาตัวนี้นี่คือว่าเฮาสังเกตเบิ่งไก่โต้งน้ำบ้านเฮา
ครับ
อ้าวตัวผู้บอกมันใหญ่เนาะ
ครับ
กุ๊ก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 เห็นเนาะ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกแตกบึ้มมาเห็นเนาะนั่นเป็นตัวนั้น
ครับ
ก็แต่ว่าจิตเฮามันมั่นใน ตัวที่เฮาสวด
ครับ
เฮาพยายามเล่นกระแสจิต อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์
ครับ
แจ้งเร็ว
ครับ
กันไปอยู่แต่เจ้าของยันไปบ่รอดไปได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ให้มีความมั่นใจคืออาจารย์ว่าเอ้า กันขึ้นคู่ถ้ำในที่อาจารย์เขียนให้ที่ได้เขียนให้ทุกคนอยู่
ครับผม
ที่ได้เขียนให้หมดอยู่ผู้ใดเรียนมาสี่หาคนก็จะได้เขียนให้ เขียนให้แล้วพากันไปท่องเอากันอาจารย์ว่างในคืบนึงกันมาปั๊บมาหอดตัวอาจารย์เอ้าคืนเอาเองเด้ออาจารย์สิเป็นผู้นั่งฟัง
ครับ
อาจารย์นั่งฟังพากันสวดเอาเออโอ้กะว่าปล่อยได้เด้อเว้ยไปคอยเฮ็ดเอาบัด
ครับ
อืมแต่งกันหากันนะเฮาคอยเฮ็ดเอา แต่วันที่ยี่สิบแปดหยิบขันคู่เด้อ
ครับผมครับ
หยิบขันคู่เดี๋ยวสั่งโยมที่ตั้งพุ่นให้ตัดใบตองกล้วย น้ำน้ำน้ำอบเป็นสองขวด
ครับ
น้ำอบสองขวดเทียนสองเทียนเทียนเหรียญใหญ่อย่าถิ่มเด้อ
ครับผมบ่ทิมครับผมเอาไว้
เออ เทียนเหรียญใหญ่ที่อาจารย์เอาไว้ต้องเอาใส่ในขันคู่เฮา
รถความ ครับ
อืมกับเงินปัจจัยอันสิบสองบาทก็อยู่ในหัน
ครับ
อย่าถิ่ม ไว้ในหันจะซุ่มนั้นเฮามาแต่งเอาใหม่บัดน่ะ
ครับ
มันเป็นจังบุญให้มันได้จังสุขเฮาคิดปรารถนาได้ไก่มันสมความปรารถนาเฮา
ครับ
เออร้อยพ่อพันแม่มาพ้อกันร้อยพ่อพันแม่ที่มานั่งฟังอาจารย์เว้า
ครับ
อาจารย์ก็แห่งพ้นเว้าเก่ง <laughs> บ่ซีเรียสเด้อ เอฟ ซี อาจารย์
ครับ
อาจารย์เป็นคนซีเรียสบ่เป็นคือ
ครับ
อ่าคันยึดหลายมันก็หนักอืมคันบ่ยึดก็เป็นทุกข์คันยึดก็เป็นทุกข์ปล่อยไปธรรมชาติให้สิว่าบ้าก็สร้างเทิงเว้าเทิงหัว
ครับ
บุญผลายังว่าอาจารย์หัวดีอยู่
ครับผม
เรื่องเว้าเรื่องหัวน่ะอาจารย์มันสิไปเคร่งเครียดได้ก็บ่ได้หนึ่งกันเฮาตึงเฮาตึงในตัวเจ้าของกันเว้ากับ
ครับ
เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหาก็เออเว้าไปนำเออหยอกกันไปพร้อม
ฝันดีว่าอาจารย์วางมือขึ้นนี่ครับผมมือว่านผมกับมาเนาะ
อ่า
มือมือขึ้นนี่ฝันดีป่ะครับผม
ฝันนี่ดิฝันฝันฝันดีอยู่เว้าพื้นนี่เว้าเว้าพื้นนิมิตนี่นิมิตดีอยู่อาจารย์น่ะนิมิตดูดีตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ให้ ไปเอานี่มาไว้จังซั่นแหละ
ครับผม
เออ
แม่นไม่อย่างครับผม
นิมิตดีตั้งแต่ไปเอานี่มาไว้
เป็นอย่างน้อ
เนี่ย ไปเอานี่มาไว้นิมิตดีเลย
โอ้ครับผมเออไปแปลลอตเตอรี่เนี่ย
แม่น
ครับผมโอ้ยครับครับผม
ปฏิว่าปฏิว่าอาจารย์ตัว
ครับผม
เอฟ ซี ทั้งสอง
ครับ
เอฟ ซี ทั้งสองบุญผลาเด
ขอขอขอ้ชมแพรให้มึงนะว่าว่างฉากนี่ให้มึงเนี่ย
อ
แคปหน้าจอแสบๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม
อ่า เอฟซีบุญผลาอันนี้คือเป็นแนวทางของพระอาจารย์เองดอก
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ ครับ
นี่คืออาจารย์ชอบส่วนตัว
ครับ อันนี้คือ
เอฟ ซี กันชอบกระจัดคัดกระพาน
พระธุดงค์สายเขมรพระอาจารย์นี่นะครับชอบส่วนตัวเอาแคปหน้าจอครับพี่น้องครับผม
อ่า ชอบส่วนตัวอ่า
ครับ
ส่วนตัวเด้อ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอา
ชัดป่ะพี่น้องชัดอยู่เด้เนาะเอาแคปพี่น้องแคป
อืม
แคปแล้วซูมมึงเด้อพี่น้องเด้อ
จักใบบุญเนี่ย
ครับ
มีซำนี่เพิ่นมีซำนี่เพิ่นว่ามีซำนี่ก็ได้ซำนี่นะ
ตั้งแต่พระอาจารย์ได้
บ่ใกล้เบิ่งล่ะให้เบิ่งช่องเดียว
อันนี้มานี่ ฝันดีขนาดครับพี่น้อง
เออ เออ
เป็นแนวทางที่ น่าติดตามเนาะ
อืม
ครับผมซื้อน้ำผุนแล้วครับผมบบติดตามซื้อๆละซื้อน้ำพร้อมพุ่นละ
เออ
มี หกสองเก้าศูนย์สามแปด
อืม
ครับผมมีมีเลขไทยเอาแต่เลขไทยเนาะศูนย์สามแปดศูนย์หกแปดสามแปดห้าศูนย์แปดสาม เจ็ดสามห้าแล้วก็ใบถัดมากับเจ็ดสามห้าคือกันแล้วก็
เจ็ดสามห้า หกสาม
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าแปดห้าครับผม
นี่ละนี่ละบักคนสำคัญ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดใบครับพี่น้อง ครับทั้งหมดแปดใบอ๋ออันนั้นมันมีสองใบคู่กันเนาะ
เอออันนี้คู่กัน
ครับผมครับ
อันนี้ อันนี้สิบสองล้าน <laughs> พวกจะใบดึงใบ
โอ้ยเห็นได้สร้างเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใบบนใบหนึ่งดีไต่บ่แม่นดี
ครับผมรีอยู่ไต่ใบหนึ่งครับผม
โอ้ใบนี้ดีทั้งใจ
ครับผมหนึ่งแปดสามครับผม
อาจารย์มักจัด อืม อุดหนุนรัฐบาลเฮาเพิ่นสิได้ตัวเฮาดอก
ใบ ครับครับเนาะ
ตั้งวันที่หกบ่เด้อรัฐบาลนี่
ครับตัวนี้แหละเด้อ
งวด อ่า
ท่านรัฐบาล
อ่าคันเบิ่งนี่ก็ได้
ที่เคารพ ล็อกใส่ตัวนี้แหละเนาะ
อ่า
ศูนย์สามแปดศูนย์หกแปดแล้วก็สามแปดห้า
เฮ็ดเลิศเออจะได้มุ่งศาลา มันจะได้มุ่งศาลา
หนึ่งแปดสามศูนย์แปดสามเจ็ดสามห้า
อืม
เจ็ดสามห้านี่สองใบครับผมแล้วก็หกห้าสามห้าแปดห้าเอาครับ
อ่า เบิ่งแล้วมันเป็นตัวเดียวกันเด้เนาะ
พี่น้อง ครับผมครับ
มันกลับใส่กับผัวชื่อ
งามแล้วครับผม
อืม
ครับท้ายนี้ครับ
อ่ะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์พระธุดงค์สายเขมรครับผมแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนที่ติดตาม ครับผม คลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งฟันดีเด้อพี่น้องมีความสุขกายสุขใจสุภูสุคนสวัสดีครับทุกท่าน